ลินโจ ฉันกลับประเทศก่อนกำหนดแล้ว
พูดต่อสิ
เซอร์ไพรส์ไหม ฉันจะเรียกแท็กซี่ไปที่วิลล่าหาคุณเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้น
ชิงเสวียกลับมาแล้ว รีบทำความสะอาดที่นี่เอาร่องรอยของเธอออกไปจากห้องนี้ อย่าให้ชิงเสวียเห็นอะไรเร็ว
เจียงจิ้งเสวีย ฉันจะหาทางจากที่นี่ได้อย่างไร จะร้องไห้หรือจะพ่นออกมา
อย่าใช้เงินสกปรกของคุณมาดูถูกฉัน
สำหรับคุณ
ๆ คุณบอกให้จิ้งเสวียรับบัตรไป จะสนับสนุนเธอด้วยกัน
เพื่อเงินฉันตอบรับลู่หลิงโจว จากนั้นฉันและเจียงจิ้งเสวียก็ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลลู่ แตกต่างกันคือเจียงจิ้งเสวียได้รับการสนับสนุนจากลู่หลิงโจวด้วยความพอใจขณะที่ฉันต้องเอาใจลู่หลิงโจวเพื่อได้รับการสนับสนุน แต่ไม่เป็นไรการสนับสนุนจากลู่หลิงโจวเพียงพอให้ฉันเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วพอแล้ว หลังจากจบมหาวิทยาลัยเจียงจิ้งเสวียไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ
Tell me the truth 이 어둠 속에 나
ส่วนฉันทำงานในกลุ่มบริษัทลู่ และถูกลู่หลิงโจวใช้ข้ออ้างเรื่องบุญคุณเพื่อดึงขึ้นเตียงกลายเป็นตัวแทนของเจียงจิ้งเสวีย
หือ
ยังยืนนิ่งทำอะไรอยู่ เอวหรือว่าเธอคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านนี้จริง ๆ ก่อนที่ฉันจะไปรับจิ้งเสวียกลับมาเธอเก็บของให้เรียบร้อยแล้วออกไปจากที่นี่ก่อน
5 ปีแล้ว5 ปีนี้ ทุกคนรู้ว่าฉันคือนกขมิ้นแทนที่ได้รับการสนับสนุนจากลู่หลิงโจวเพียงแค่รอ ให้เจ้าของตัวจริงกลับมาดูฉันถูกลู่หลิงโจวทิ้ง ที่จริงแล้ว ฉันรอวันนี้มานานมากแล้ว
คุณเสินดีมาก ในที่สุดคุณก็ตกลงเข้าร่วมบริษัทของเรา
ตกลงแล้ว
อืม
มากดูเหมือนว่าฉันจะได้เจอเนียนชูเร็วๆนี้
โอ้งั้น ฉันจะส่งคนไปจองตั๋วเครื่องบินให้คุณเดี๋ยวนี้
กำหนดเวลาไว้ที่1 สัปดาห์ แล้วกันฉันยังมีบางเรื่องที่ต้องสะสางในงาน ต้องจัดการส่งต่อก่อน
ได้ค่ะคุณเสิน
มันเด็กแสบจะไปเรียนอะไร ฉันไม่มีเงินส่งแกเรียนอยู่บ้านดีๆ แล้วกลับไปแต่งงานกันดีกว่าไป
ปล่อยฉันไม่ไปฉันไม่ต้องการให้คุณส่งเสียฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าใช้เงินสกปรกของคุณมาดูถูกฉัน
เสียงของคุณ
就算是单
สำหรับคุณ คุณบอกให้จิ้งเสวียเสนอราคาแล้ว ฉันจะรวมคุณด้วยกัน เฮ้ยชิงเสวียเพิ่งกลับมาแล้วบอกว่าอยากกินอาหารที่คุณเคยทำมาทำอาหารที่บ้านฉันสิ
ฮะ ลู่หลินโจเคยเป็นฟางช่วยชีวิตที่ฉันจับไว้เต็มที่เป็นแสงเดียวที่ส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดมนของฉัน แม้ว่าเขาจะไม่รักฉันแต่สิ่งที่เขาให้ฉันมาตลอดหลายปีนั้นมากมายเหลือเกิน ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณ
เนียนชูไม่เจอกันนานเลยคุณยังเหมือนเดิม แต่สวยขึ้นนะ
ไปทำอาหารเถอะเดี๋ยวชิงเสวียจะหิว
ฮะ
โอ๊ยจะรีบไปไหนล่ะ ฉันกับเนียนชูไม่ได้เจอกันตั้งนานยังต้องคุยกันให้หายคิดถึงอีกนะ ว่าแต่เนียนชูห้องของเธอยังอยู่ห้องคนใช้ข้างล่างอยู่ไหม
ใช่แล้ว
แปลกจังแล้วทำไมฉันถึงเจอเสื้อผ้าของเธอในห้องนอนใหญ่ข้างบนล่ะ พวกเธอคงไม่ได้แอบทำเรื่องลับหลังที่ไม่ควรบอกใครใช่ไหม
สมองน้อยของเธอนี่คิดได้ยังไงเนียนชูเขาย้ายออกไปอยู่นอกบ้านนานแล้ว
โอ๊ยฉันก็แค่ล้อเล่นเอง
โอเค ไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวข้าวเสร็จแล้วจะเรียก จิ้งเสวียอาจจะเดาได้ว่าเรามีความสัมพันธ์กันแล้วเธอดูเหมือนจะหงุดหงิด ชูหาแฟนสักคนเถอะจะได้ทำให้เขาหายกังวล
โอเค ฉันจะพยายามหา เมื่อคนรักที่แท้จริงของลู่หลินโจกลับมาตัวแทนอย่างฉันก็คงต้องถอยแล้ว
ว้าวหอมเกินไปแล้ว ตอนที่อยู่ต่างประเทศ ฉันคิดถึงอาหารที่เนียนชูทำบ่อยๆวันนี้ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว
ชอบกินเหรองั้นให้เขาทำให้ทุกวันเลยสิ
อืม
คืนนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อนใหม่ให้จิงเสวียอาจจะดื่มกันบ้างเดี๋ยวเธอขับรถฉันมารับเรานะ
ลินโจเนียนชูก็เป็นเพื่อนเรานะนายทำไมนับว่า เธอเป็นแค่คนขับรถได้
นี่คือหน้าที่ของฉันฉันรู้ดีมาโดยตลอดว่าตัวเองอยู่ตรงไหนในเรื่องนี้ ตำแหน่งไหนกันล่ะ เป็นแค่ส่วนเกินติดตามอยู่ข้างหลังพวกเขาเป็นแค่คนใช้งานเท่านั้น ความรู้สึกของฉันไม่สำคัญ
ใช่เอาเสนียนชูไม่เคยปฏิเสธคำขอของฉันเลย
ก็เป็นอย่างแหละ
หลินโจ นายกับเสนียนชูจะจบกันแบบนี้จริงๆเหรอ ไม่อย่างแล้ว แล้วจะยังไงล่ะ พวกนายระวังหน่อยอย่าพูดเรื่องนี้ต่อหน้าจิงเสวียนะเดี๋ยวเธอจะไม่พอใจ
หลินโจของเรานี่ยังเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะชอบเจียงจิงเสวียมาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยแล้ว อยู่กับเซินเนียนชูก็แค่ใช้เธอเป็นตัวแทนแค่เพื่อให้มีที่สำหรับเจียงจิงเสวียได้เสมอ
ฮ่าฮ่าฮ่าพูดไปแล้วเสนียนชูก็ไม่ใช่แย่นะ ดีนิสัยก็ดีไม่มีกลิ่นอับเฉาแบบสมัยมหาวิทยาลัยเลย ยังหลงรักหลินโจอย่างหมดหัวใจว่านอนสอนง่ายหลินโจบอกให้ทำอะไรก็ยินดีทำทั้งนั้น นายตัดใจได้จริงเหรอ เนียนชูดีนะน่ารักสุภาพใช้ค่าเวลาได้ดี แต่จิงเสวียกลับมาแล้ว ทุกอย่างต้องเคลียร์ให้ชัดเจน ตอนนี้ก็แค่รอให้จิงเสวียมาอยู่กับฉันอย่างเป็นทางการเท่านั้น จิงเสวียต่างหากที่เป็นรักเดียวที่ฉันใฝ่ฝันมาโดยตลอด
เนียนชูทำไมมายืนอยู่หน้าประตู ไม่เข้ามาข้างในล่ะ
เสนียนชูได้ยินหรือเปล่า จะไม่ทำเรื่องยุ่งในงานเลี้ยงใช่ไหม
ดูเหมือนทุกคนจะตึงเครียดนะ แต่ฉันเข้าใจดีว่า ความสัมพันธ์ของฉันกับหลู่หลินโจเป็นแค่เรื่องของการให้ และรับฉันจะไม่ยอมให้ความรู้สึกของฉันครอบงำสมองจนเกินขอบเขต ขอโทษนะที่มาสายพวกนายทำต่อไปเถอะ
เขาดูเหมือนไม่สนใจเลยนะ
เนียนชูทำไมถึงนั่งไกลขนาดนั้น มานั่งตรงกลางสิ
ไม่ละนั่งตรงนี้ก็เหมือนกัน
ในเมื่อทุกคนมากันครบแล้วงั้นเรามาเล่นเกมกันเถอะเอาเกมลูกเต๋าเป็นไง ถ้าแพ้ก็ต้องดื่มนะ
ดีเลย แต่ฉันเพิ่งกลับมาไม่ค่อยเก่งนะ จะยอมให้หน่อยได้ไหม
เอาเลย เชิญเลย
จ๊ะ ได้
จริงๆ เธอแพ้ดื่มเลย
เขาแพ้ฉันดื่มเอง
ใหญ่ หลู่ซ่งดื่มไปหนึ่ง
ฉันดื่มไม่ไหวเขาดื่มแทน
คุณเซินดื่มเก่งจัง
会后悔吗？会怀念吗？
ที่แท้นี่และคือวิธีที่หลู่หลินโจรักใครสักคนจริงๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก ในช่วง5 ปีที่ถูกหลู่หลินโจเลี้ยงดูมาฉันไม่เคยต้องการความรู้สึกของเขาเลย
眼泪是心疼吗？
แล้วอย่าดื่มต่อเลย ครั้งที่แล้วหลู่เมามากจนเมาคลั่งขอบคุณเนียนชูจริง
ฉันจะไปห้องน้ำ
ๆฉันก็อยากไปเหมือนกันโทรศัพท์เข้าแล้ว
ฮัลโหลเอ้ย โอเค
พอได้ยินเพื่อนๆพูดว่า คุณกับเสเนียนชูสนิทกันฉันรู้สึกไม่ดีเลย
เอาละเนียนชูยังไงก็รู้จักกับพวกเรามานานแล้วนะ อีกอย่างถ้าเธออยู่กับฉันแล้วคนอื่นจะมาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เธอไม่เห็นเหรอวันนี้พวกเพื่อนๆก็เชียร์กันใหญ่เลย
ฉันยังต้องพิจารณาอีกหน่อย
เรื่องที่ให้เธอหาหนุ่มๆมาเป็นแฟนเป็นยังไงบ้าง เซินเนียนชูเธอไม่ได้กำลังทำเป็นเหมือนจะเชื่อฟังฉันแค่ต่อหน้าหรอกใช่ไหม ถ้าเธอทำให้ความสัมพันธ์ของฉันกับจิ้งเสวียมีปัญหาเธอรู้ผลลัพธ์นะ
ไม่ต้องห่วงฉันกำลังพยายามอยู่ต่อไปฉันจะไม่โผล่หน้ามาให้เห็นบ่อยๆ ลู่หลินโจวหลายปีมานี้ สิ่งที่เธอให้ฉันมันเยอะเกินกว่าที่ฉันจะตอบแทนได้ครบขอให้ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้เป็นไปตามที่เธอหวังไว้แล้วกัน
ฉันบอกให้เธอหาคนรักเธอก็หา เชื่อฟังจริง
หลินโจ
ๆ หาคนรักก็ต้องดูให้ดีว่าเหมาะสมหรือเปล่าอย่าทำให้ตัวเองลำบากใจ
หลินโจฉันเหนื่อยแล้ว ช่วยพาฉันกลับบ้านที
ไอเอารถมา
ฮะ
อยากได้อะไรบอกมาฉันจะซื้อให้
ถึงแล้ว เร็วมากเลย หลินโจ ฉันยังมีเรื่องอีกเยอะที่ยังไม่ได้คุยกับเธอหรือว่าไปที่บ้านฉันดี
รีบไปไหนกันล่ะ เรายังมีเวลาอีกเยอะ ฉันกลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้
น่ารำคาญ
จิงเสวียก็ยังเป็นแบบนี้ แค่อะไรนิดๆหน่อยๆหน้า ก็แดงแล้วคนแบบนี้ฉันจะกล้ายึดถือได้ยังไง
ลู่หลินโจพูดไม่ผิดเรื่องทั้งหมดนี้คือการคืนหนี้
พรุ่งนี้ไปบริษัทแต่เช้าผู้จัดการเจียงลาออกแล้ว มีการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่
ฮะ
ได้ยินว่าผู้จัดการเจียงลาออกแล้วตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนก็ว่างอยู่ เนียนชูเธอเป็นคนที่ทำผลงานสูงที่สุดในบริษัทตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนต้องเป็นของเธอแน่ๆ
ใช่แล้วเนียนชูเป็นรองผู้อำนวยการอยู่แล้วความสามารถของเธอพวกเราก็เห็นกันอยู่ฉันไม่มีปัญหาอะไร
ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ที่จริงแล้วเหรอ
ผู้จัดการลู่มาแล้ว
ทุกคนรู้แล้ว ผู้จัดการฝ่ายวางแผนคุณเจียงลาออกแล้วตอนนี้ ฉันจะประกาศผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนคนใหม่ของบริษัท เขาก็คือ
เจียงจิ้งเสวีย
เป็นเขาเขาเป็นใครกันล่ะ ทำไมถึงเป็นเขาได้
สวัสดีค่ะฉันชื่อเจียงจิ้งเสวียแม้ว่าฉันจะไม่มีประสบการณ์ด้านการวางแผน แต่ฉันจะตั้งใจเรียนรู้ค่ะ
ฮะไม่มีประสบการณ์เลยสักนิดยังได้เป็นผู้อำนวยการอีกเหรอผู้จัดการลู่พวกเรามีความเห็นตรงกันว่าตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนควรจะให้คนที่มีความสามารถมากกว่าเป็นดีกว่า
ใช่แล้วเนียน ชูก็เหมาะสมมาก พอแล้ว
พวกเธอกำลังตั้งคำถามกับการตัดสินใจของฉันเหรอ แม้จิ้งเสวียจะไม่มีประสบการณ์ด้านการวางแผนมากนัก แต่เธอก็เรียนจบจากต่างประเทศ ได้รับรางวัลนานาชาติมานับไม่ถ้วนฉันเชื่อมั่นในตัวเธอ สำหรับเซินเนียนชูคุณมีประสบการณ์การทำงานมากพอช่วยแนะนำจิ้งเสวียให้คุ้นเคยกับงานหน่อยนะคะ
ค่ะ
ยาพิษนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้
เนียนฉูคุณรับปากไปได้ยังไง นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
เขาคือคุณกวงคะ คุณเจียง เชิญค่ะฉันจะพาคุณไปดู
งั้นขอรบกวนเหนียนชูนะคะ
นี่คือแผนกวางแผนของเราค่ะ สามโครงการนี้คือสิ่งที่พันธมิตรส่งมาให้เราตอนนี้ค่ะ
เย็นชูไปชงกาแฟให้ฉันหน่อยสิ
เนียนชูเป็นรองผู้อำนวยการนี่นาเขาไม่มีผู้ช่วยหรือไงทำไมต้องให้เนียนชูไปล่ะ
อย่าใจร้อนบางทีเนียนชูอาจมีความคิดของตัวเองก็ได้นะ
โอเค รอเดี๋ยวนะ
เนียนชูเกิดอะไรขึ้นทนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเจียงนี่กาแฟของคุณค่ะ
พี่เนียนชูแล้วเอกสาร3ฉบับนี้จะทำยังไงดี
3โครงการนี้ ส่วนตัวฉันไม่แนะนำให้รับนะคะสถานที่ตั้งไม่ดีเวลาเร่งและจัดกลางแจ้งช่วงนี้สภาพอากาศที่ไหเฉิงไม่ค่อยดีจะยากที่จะรับรองความปลอดภัยค่ะ
เราเปิดบริษัทจะปฏิเสธลูกค้าได้ยังไง คุณไปดำเนินการต่อเลย
คุณเจียงฉันคิดว่าคุณควรพิจารณาอีกครั้งนะคะ
เฉินเนียนชูคุณเป็นผู้อำนวยการหรือฉันเป็นผู้อำนวยการ รีบไปได้แล้ว
ค่ะ
เฉินเนียนชูอย่าลืมถ้าไม่ใช่ เพราะฉันคุณคงถูกพ่อขี้เมาของคุณขายให้คนบนเขาเป็นเมียไปแล้ว เกาะความสัมพันธ์ของฉันเพื่อรับการสนับสนุนจากหลินโจ มันควรจะเป็นแบบนั้นแหละ รู้สึกขอบคุณมาก อย่าพยายามล่อลวงหลินเฉิง
คุณเจียงไม่ต้องห่วงค่ะฉันรู้สถานะและตำแหน่งของตัวเองดีจะไม่แตะต้องสิ่งที่ไม่ใช่ของฉันค่ะ
คุณพูดฉันไม่เชื่อหรอก
ขออนุญาตค่ะใครคือคุณเฉินเนียนชูคะนี่คือดอกกุหลาบ99ดอกที่แฟนคุณส่งมาค่ะ
ของฉันเองค่ะ
เนียนชูทำไมคุณไม่บอกก่อนว่าคุณมีแฟนแล้ว ฉันนึกว่าคุณรักหลินโจไม่ยอมรับคนอื่นเสียอีก
ฉันกับคุณหลูเป็นเพียงผู้สนับสนุน และผู้รับการสนับสนุนแฟนฉันดีกับฉันมากค่ะ
ไม่นึกเลยว่าเฉินเนียนชูจะหาแฟนได้เร็วขนาดนี้คิดว่าเธอจะยังคงชะลอต่อไปอีก
สุดสัปดาห์นี้ วันเกิดฉันคุณพาเขามาด้วยนะ ฉันเชื่อว่าหลินโจก็จะยินดีต้อนรับเหมือนกันใช่ไหม
ในที่สุดก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีพาเขามาให้เราได้รู้จักกันบ้าง ตกลงค่ะ
ขอโทษนะมาช้าไปหน่อย
นี่คุณเหรอ
ฉันทำได้ไหม ตอนนั้น ฉันยังผอมมาก
อ่า รู้หน้าที่ของคุณใช่ไหมอย่าพลาดล่ะ
โอเค ฉันจะทำให้ดีที่สุด ไม่ให้คุณขายหน้า
ไปเถอะ
เนียนชูนี่แฟนของเธอเหรอ หล่อมากทำงานอะไรเหรอ
ก็พิธีตัดริบบิ้น ประมาณนั้น
เข้ากันได้ดีกับเนียนชูจริงๆ
นี่คือแฟนที่เธอหาได้เหรอ เฉินเนียนชูตาบอดหรือไง
นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการหรือ
หลินโจเนียนชูมีแฟนแล้ว เราควรดีใจสิ ดีแล้ว การแสดงดอกไม้ไฟที่คุณเตรียมไว้กำลังจะเริ่มรีบไป
เป็นไงบ้าง แสดงดีใช่ไหม
ขอบคุณนะ เงินโอนให้แล้วนะ
งั้น ฉันไปก่อนละ
ว้าวอ้าวว้าว สวยมาก
หลินโจดูเร็ว
โอ้โหเชิญเนียนชูฉันจับเธอได้แล้ว เธอจะเรียนไปทำไมรีบลาออก และกลับไปแต่งงานกับลุงจางเถอะ
ไม่ฉันไม่แต่งงาน
ลุงจางยอมจ่าย300,000เลยนะ ถ้าเธอแต่งงานหนี้พนันของฉันก็จะมีทางออก
แม่ ฉันไม่แต่งฉันอยากเรียนต่อฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่ทำไมแม่ถึงให้ฉันแต่งงานกับคนแก่ครึ่งตายคนนั้น ฉันไม่แต่งฉันไม่แต่งขอร้องเถอะ
เธอไม่มีสิทธิ์เลือกไปกับฉัน
ฉันไม่ไปฉันไม่ไปจริงๆ ไปฉันไม่ไปฉันไม่ไปไปสิ
500,000 ซื้อตัดความสัมพันธ์พ่อกับลูกสาวของคุณกับเชิญเนียนชู
ฮ่าฮ่าฮ่าเธอเป็นของคุณแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันรวยแล้ว ฉันรวยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
วันนั้นเขาบอกว่าฉันพูดแล้วว่าจะช่วยเหลือเธอ
แน่นอนว่าจะต้องทำตามนั้น
แค่แอบมองเธอแวบเดียวฉันก็หลงรักเลย บางทีก็รู้สึกว่าเธออยู่ใกล้มาก
很遥远，遇见别陌生，踏过朋友界限。
ทุกคนในโลกต่างรู้ว่าลู่หลินโจวรักเจียงจิ้งเสวีย แต่ที่ฉันรักลู่หลินโจวมีแค่ฉันในอดีตเท่านั้นที่รู้
สวัสดีคุณเฉินอย่าลืมตั๋วบินไปเมืองจริงพรุ่งนี้บ่าย 3นะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะเมื่อฉันรับปากแล้วก็จะไม่ผิดคำ
โอเค ที่นี่ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว รอคุณมานำทีมเลยครับ
ถึงเวลาที่ต้องบอกลาแล้ว
ลู่หลินโจวขอบคุณที่ช่วยฉันมาตลอด 5 ปีทำให้ฉันได้เรียนมหาลัยและทำงานโดยไม่ต้องอยู่ในภูเขาที่ดูไม่เห็นปลายทางอัน แม้กาลเวลาจะผ่านไปทำให้ชีวิตฉันเริ่มมีสีสัน
变少，可爱有人对。
ฉันรู้ว่าฉันเป็นแค่ส่วนเกินเพื่อให้เจียงจิ้งเสวียรับบัตรของคุณฉันจึงได้แค่เป็นผู้ช่วยวิ่งเต้นให้คุณ เด็กหนุ่มที่ร่วงลงมาจากฟ้าในฝันนั้นก็เหมือนดวงจันทร์ที่ฉันเฝ้ามอง
想懂得
ตอนนี้บางสิ่งก็ควรจะสลายไปพร้อมกับดอกไม้ไฟแล้ว ท่านลู่ มีเอกสารที่ต้องให้คุณเซ็น
เอกสารอะไร
ความฝันที่เคยฝันไว้ พาฉันไปยังอนาคตอันไกลโพ้น